สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามารวมในส่วนของกระบะ Revo ของที่ร้านนะครับ ใครกำลังมองหา Revo อยู่รอดูคลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวเราพาทัวร์กันนะครับ ว่าที่ร้านตอนนี้มีรุ่นไหนสีไหนปีไหนกันบ้างนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Toyota Revo 2.4J นะครับคันนี้ปี 2019 นะครับได้เป็นกระบะตัวสูง 4 ประตูสูงจริงๆ สูงกว่าผมเองนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยคันนี้ได้เป็นสีดำนะครับ เข้มๆ ตัวนี้ก็คือเข้มจริงๆ แล้วก็ในส่วนของล้ออะไรต่างๆ คือมาแบบนี้เดิมๆเลยนะครับ ใครอยากได้ตัวสูงนี่ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ เป็นรุ่นที่เป็น 4 ประตูมือจับโครเมียมเรียบร้อยหมด เดี๋ยวพาดูสภาพด้านในกันนิดนึง ปี 19 สภาพรถของเราเป็นยังไงกันบ้าง นี่โอ้โห ภายในอย่างกับป้ายแดงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับ นี่เบาะผ้าสีดำสภาพสวยๆเลยนะครับ ใครแบบว่าหา Revo อยู่อยากได้ปีใหม่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ได้เป็น 4 ประตูนะครับ ตัวสูงเกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ก็มาจัดกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีคันไหนอีกเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันครับผม มาต่อกันอีกคันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับได้เป็น Toyota Revo 2.4G นี่มาตัวท็อปเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ปี 2016 นะครับ ได้เป็นตัว G ตัวสูงนะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ ในส่วนของสีตัวนี้ก็จะออกเป็นสีเทาเข้มนั่นเองนะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่ได้ชอบสีดำชอบสีขาวนะครับ ชอบสีแบบกลางๆหน่อยนี่ก็เป็นสีเทาเข้มนะครับ ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะยังไม่ใช่ตัวที่ minor change แบบเมื่อกี้นะครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ได้เป็นตัว G มีไฟตัดหมอก มีไฟ daytime running light มาเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของล้อตัวนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับ แม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานไปเลยนะครับ ยางโอตานินะฮะตัวนี้ก็ได้แบบล้อแม็กอะไรต่างๆ เดิมๆไปเลยคันนี้ แล้วก็ด้วยความเป็นตัวท็อปพวกของตกแต่งต่างๆ มันก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัว cab เปิดได้นั่นเอง ใครอยากได้แบบกระบะ cab เปิดได้นะครับ สภาพใหม่ๆ เป็นตัวท็อปออปชั่นเยอะๆหน่อยตัวนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนี่นะครับ ภายในเดิมๆนะครับ ดูมีในส่วนของพวงมาลัยนะครับ multifunction เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นพวกจอนะครับ นี่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีพวกโหมด power mode eco mode มีมาเรียบร้อย แอร์ก็เป็นแบบออโต้นะปัดดิจิตอลนะครับ เบาะผ้านี่สีแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ ก็สวยเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ใครอยากได้กระบะ cab นะครับ แล้วก็ตัวท็อปออปชั่นแน่นๆหน่อยก็มาจัดตัวนี้กันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เมื่อกี้เราพาดูทั้ง 4 ประตูไปแล้ว cab ไปแล้วนะครับ มาดูกระบะตอนเดียวไว้ใช้ขนของกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว 2.8 J พัทนะครับ นี่ใครอยากได้แบบว่าเน้นเอาไปขนของไปทำงานตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันสำหรับปีคันนี้เป็นปี 2018 นะครับสำหรับคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ใครสายขนของนะครับ ก็คันนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวคอกนะครับ อันนี้ที่ร้านติดตั้งมาให้ใหม่นะครับ คอกใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานเอาไว้ไปขนของกัน แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ล้อกระทะนะครับ ก็จะได้เป็นล้อกระทะผ่ามาเรียบร้อยนะครับ ก็คือพร้อมบรรทุกหนักเลย แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ คันนี้ก็จะมีเป็นติดตั้งเพลาลอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเพลาลอยนะครับ แล้วก็เสริมแหนบนะครับ เอาไปวิ่งใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็คือแบบว่า 5 ตันเนี่ยเอาไปวิ่งกันแบบสบายๆเลยนะครับ ใครที่แบบว่าอยากได้กระบะเอาไว้ใช้งานเป็นตอนเดียว ตัวนี้ที่ร้านก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ แล้วก็พาดูในส่วนของตัวคันสุดท้ายเลยนะครับ กับเจ้าตัวนี้อันนี้ก็คือเพิ่งมาเลยนะครับ ได้เป็น Toyota Revo นะครับ นี่เป็นตัว 2.4 Mid Z Edition นะครับ คันนี้ก็ได้เป็นปี 2021 เลยนะครับ เป็นกระบะแคปนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยพาดูกันนิดนึง บอกเลยว่ามันใหม่มาก แล้วก็เนี่ยดูพวกหน้าโฉมต่างๆ สวยเลย ตัวนี้มันจะได้เป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ มี daytime อะไรพวกนี้มีมาให้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของเนี่ยสภาพคือแบบใหม่กริบมากๆ พวกรถปีใหม่ๆของที่ร้านทุกคันอะไรพวกนี้นะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยจัดๆเลยนะครับ เนี่ยใกล้เคียงกับป้ายแดงเลยนะครับ ตัวนี้multifunction เรียบร้อย จอก็มีนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นี่ใครอยากได้แบบว่าตัวไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแคปเปิดได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่ใครสนใจคันไหนนะครับ หรือว่าถูกใจอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย หรือว่าถ้าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็บอกว่าแคปคลิปนี้ไว้นะครับ อยากได้คันไหนแคปไว้เลยนะครับ แล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับ ที่ LINE แอดที่ขึ้นด้านล่างนะครับ หรือว่าโทรหาโน้ตโดยตรงได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0909976129 นะครับ วันนี้เราก็พามาทัวร์ Revo กันนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถเข้าใหม่ของเรานะครับ กับโปรโมชั่นดีๆกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ